โอเคเนาะ อันนี้เป็น Analytical Chem สอง บทที่ สอง นะครับ ก็คือ Potentiometry ก็จะเป็นภาคต่อจาก Analytical Chem หนึ่ง ที่เราเรียนไปแบบแตะๆนิดนึงว่า Potentiometry คือยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตะกี้เราไปพูดไปแล้วนิดนึงเนาะว่า potentiometry คืออะไร ถ้าดูตามหลักการเนาะมันเป็นเทคนิคแบบที่เป็น interfacial technique ก็คือ เป็นเทคนิคที่วัดสมบัติที่ผิวหน้า ผิวหน้าของอะไรก็คือผิวหน้าของขั้ว ผิวหน้าอิเล็กโทรด แล้วก็เป็นเทคนิคที่ไม่มีกระแสไหลผ่านเนาะ I เท่ากับศูนย์ก็คือเป็น static technique เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น potentiometry นะครับ ที่บอกว่าไม่มีกระแสไหลผ่านนี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรในอุดมคติอะด้วยหลักการของเทคนิคนี้มันไม่ควรจะมีกระแสไหลผ่านนะ ทีนี้มันมาจากไหนหลักการของเทคนิคนี้ จริงๆมันก็จะมาจาก ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสารใช่ไหมครับ O หรือ R ในที่นี้ก็คือ oxidized form หรือ reduced form ตัวอย่างเช่นอะไรดี copper เนาะ copper สองบวกกับ copper อย่างเงี้ย ถ้า copper สองบวกรับสองอิเล็กตรอน ได้เป็น copper ใช่ไหมครับ O เนี่ยหรือว่า oxidized form เนี่ยก็คือ copper สองบวก R เนี่ยหรือว่า reduced form เนี่ยครับก็คือ copper แต่ว่าเนื่องจาก copper เป็นของแข็งใช่ไหม เพราะฉะนั้น ของแข็งบริสุทธิ์ของเหลวบริสุทธิ์เราจะ แทนมันด้วยหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วสมการเนี้ยเป็น activity เนาะไม่ใช่ความเข้มข้น อ่าเพราะฉะนั้นจากสมการนี้ครับ ซึ่งก็คือ Nernst equation ใช่ไหมมันคือ Nernst equation ของ ขั้วไฟฟ้า Nernst equation ของศักย์ขั้วไฟฟ้าก็คือเป็น Nernst equation ของ electrode potential เนี่ยเห็นไหมว่า ความเข้มข้นของ oxidized form หรือ reduced form เนี่ยส่งผลต่อ ศักย์ไฟฟ้าของขั้ว เพราะฉะนั้นด้วยตรงนี้แหละที่เราเลยเอามาพัฒนาเป็นเทคนิคที่เรียกว่า potentiometry อืม เพราะฉะนั้นหลักการของมันเนี่ยนะครับ เราก็จะทำอะไร เราจะวัด ศักย์ไฟฟ้าของเซลล์กัลวานิกเนาะ วัดศักย์ไฟฟ้าของเซลล์กัลวานิกก็คือเรามีอิเล็กโทรดอยู่ สอง อัน อันแรกเนี่ยเราเรียกเรียกว่า reference electrode ใช่ไหม อ่าหรือว่าซึ่งมีศักย์ไฟฟ้าที่มันคงที่ใช่ไหมครับ เราเรียกว่าเป็น E ห้อย ref เนี่ย reference reference electrode แล้วเราก็มีขั้วไฟฟ้าอีกอันหนึง มีอิเล็กโทรดอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า indicator electrode ซึ่งจะมีศักย์ไฟฟ้าเนี่ยคือ E แล้วก็ห้อย ind ก็คือ indicator เนาะอ่า ไอ้เจ้าอิเล็กโทรดสองอันนี้จะจุ่มอยู่ในสารละลายที่เราต้องการวัดนะครับ จุ่มอยู่ในสารละลายที่เราต้องการวัด แล้วเราก็ใช้โวลต์มิเตอร์ ที่มีความต้านทานสูงเนี่ย วัดศักย์ไฟฟ้า วัดความต่างศักย์ระหว่าง indicator electrode กับ reference electrode เช่นตัวเลขที่อ่านได้เนี่ยมันก็จะเป็นศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ใช่ไหม เซลล์ที่ว่าเนี่ยก็คืออะไรเอ่ย มันก็คือเซลล์ที่เกิดจาก ครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็น reference electrode อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็น indicator electrode ถ้าถ้าคุณมองในแง่ของ galvanic cell นะ เออ แต่ว่าแต่ว่ามันมักจะอยู่ในสารละลายเดียวกันแหละ เราเราก็เลยไม่ใช้ขีดคู่คั่น มันก็จะเป็นขีดเดี่ยว อ่ะแล้วมันในองค์ประกอบของมันก็จะมีอะไร มี sample solution ใช่ไหมสารละลายที่เราต้องการวิเคราะห์ อ่า แล้วก็มี salt bridge เราพูดถึงว่ามันคือยังไง salt bridge นะ แล้วฉะนั้นเนี่ยอ่ะให้ครึ่งหนึ่งเป็น indicator electrode อีกครึ่งหนึ่งเป็น reference electrode เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราอ่านได้ตรงนี้ ก็คือศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ E cell ตรงนี้ก็จะเท่ากับ E indicator ลบ E reference นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ย เนื่องจาก E indicator หรือว่า E indicator ตรงนี้สัมพันธ์กับ ความเข้มข้นของสาร พูดง่ายๆก็คือ E cell เนี่ยมันก็จะสัมพันธ์กับ ความเข้มข้นของสารเช่นกัน เพราะฉะนั้นด้วยด้วยความสัมพันธ์ตรงนี้เราก็เลย เอามาพัฒนาเป็น potentiometry ก็คือวัดศักย์ไฟฟ้าแล้วบอกได้ว่าสารของเรามีความเข้มข้นเท่าไหร่ อืมนะ ซึ่งสมบัติที่เราต้องการ เราเห็นแล้วว่ามันมีอยู่สองประเด็น ประเด็นแรกก็คืออะไร ประเด็นแรกก็คือเราต้องมี reference electrode ใช่ไหม เราต้องวัดศักย์ไฟฟ้าเทียบกันอย่างที่บอกเราไม่สามารถวัดศักย์ไฟฟ้าจากขั้วขั้วเดียวได้ เราต้องมีตัวเทียบเสมอ เพราะฉะนั้นตัวเทียบของมันเนี่ยมันก็ต้อง ไม่เปลี่ยนแปลงถูกปะพูดง่ายของมันก็คือศักย์ไฟฟ้าของ reference electrode เนี่ยมันก็จะต้องมีค่าคงที่ถูกไหมครับ reference electrode เนี่ยต้องมีค่าคงที่ก็คือตัวมันเองต้องมีความเสถียรหรือว่า stable ก็คือเพื่อให้ E ref เนี่ยคงที่แล้วจะได้จะได้ได้ว่า E E cell อ่ะขึ้นกับ E indicator เพียงอย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นเรา มันก็จะขึ้นอยู่ว่าระบบเนี้ย reference electrode อะไรอ่ะดีอืม ถัดมา requirement ถัดมาก็คือเรา ต้องใช้ indicator electrode ที่มันเลือกจำเพาะ ใช้ indicator electrode ที่เลือกจำเพาะ พูดง่ายๆคือ สมมติเราซื้อมาเนี่ยแล้ว indicator electrode มันจำเพาะกับอะไรดีโปรตอนเท่านั้นเนี่ยมันก็ต้องจำเพาะกับโปรตอนเท่านั้นจริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบศักย์ไฟฟ้าเปลี่ยนไปเพราะว่ามีโซเดียมมีโพแทสเซียมอะไรอย่างเงี้ยอยู่เนี้ยไม่งั้นมันก็ไม่ selective ใช่ไหมความเลือกจำเพาะมันก็จะไม่มี แล้ว E cell ที่เราอ่านได้มันก็จะเป็นอะไรไม่รู้ละซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับโปรตอนอย่างเดียว เพราะฉะนั้น indicator electrode ศักย์ของ indicator electrode เนี่ยก็เลยจะต้อง มีความเลือกจำเพาะก็คือพยายามให้มันขึ้นอยู่กับ analyte ของเราเพียงอย่างเดียวเนาะ แต่ทีเนี้ยมี requirement พิเศษอันนึงก็คืออะไรเอ่ย requirement พิเศษอันนึงก็คือ จริงๆอะครับ ถ้าจำถ้าจำได้นะ ถ้าเรามีแผ่นกั้นหรือมี membrane คั่นระหว่างอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรามีสารละลายสองฝั่ง เรามีสารละลายสองฝั่งที่ สมบัติมันไม่เหมือนกัน เรามีสารละลายสองฝั่งที่สมบัติมันไม่เหมือนกัน มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า liquid junction potential liquid junction potential หรือเราย่อว่า E ห้อย J เนี่ยครับ liquid junction potential Liquid junction potential เกิดขึ้นได้ยังไง ทบทวนนิดนึงเนาะ สมมติว่าเรามีสารละลายอยู่สองฝั่ง ฝั่งเนี้ย คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ไฮโดรคลอริกแล้วกันอ่ะแล้วเราก็มี membrane คั่นอ่ะ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นไฮโดรคลอริกที่เจือจางน้อยกว่า สมมติว่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โมลาร์ไฮโดรคลอริก ทีเนี้ยเกิดอะไรขึ้น <coughs> ขอโทษอ่าฝั่งนี้เข้มข้นกว่าเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีจำนวนมีความเข้มข้นหรือมีปริมาณของไอออนสูงกว่าฝั่งขวา ซึ่งมีความเจือจางกว่า อ่ะ ตามหลักการแพร่ของสารเนาะสารก็จะแพร่จากความเข้มข้นสูงไปความเข้มข้นต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีโปรตอนอยู่อันนึงอ่ะโปรไม่ใช่มีโปรตอนส่วนมากก็คืออยากจะแพร่ไปด้านที่เจือจางกว่า คลอไรด์ก็อยากจะแพร่ไปด้านที่เจือจางกว่าเหมือนกัน เพียงแต่ว่าโปรตอนกับคลอไรด์เนี่ย ขนาดของมันต่างกันนะครับ ขนาดของมันต่างกัน โปรตอนเล็กกว่าคลอไรด์ใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยโปรตอนจะแพร่ได้เร็วกว่า แพร่ได้เร็วกว่าคลอไรด์ โปรตอนจะแพร่ได้เร็วกว่าคลอไรด์เพราะฉะนั้น มันเลยทำให้เหมือนว่า เมื่อสุดท้ายอ่ะเมื่อมันเข้าสู่สมดุลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฝั่งขวามือเนี่ยครับฝั่งที่มันเจือจางเนี่ย มันเลยมีความเป็นบวก มันเลยมีความเป็นบวกเพราะว่าเหมือนโปรตอนมันวิ่งมาอยู่ตรงนี้ได้ไวกว่า มันเลยมีความเป็นบวก ในขณะที่คลอไรด์มันไปได้ช้ากว่าเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าประจุลบทั้งหลายจากคลอไรด์เนี่ยมันก็ออยู่ที่เดิมมันก็ออยู่ที่สารละลายเดิม เพราะฉะนั้นฝั่งหนึ่งเป็นบวก ฝั่งหนึ่งเป็นลบอ่าแต่เมื่อตอนต้นคาบเราบอกว่าศักย์ไฟฟ้ามันเกิดขึ้นกับขึ้นจากการแยกของประจุถูกปะเนี่ยอันนี้ก็คือการแยกของประจุมีอันนึงลบมีอันนึงบวก เพราะฉะนั้นการเกิด ปรากฏการณ์แบบนี้มันเลยทำให้เกิด liquid junction potential เนาะ E ห้อย J นะครับ อีกรอบหนึ่งเนาะ ก็คือเรามีสารละลายที่มีความเข้มข้นสูงกว่ากับสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำกว่าเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของมันไม่เหมือนกันละมันก็เลยพยายามจะทำให้เกิดสมดุลก็คือ ไฮโดรคลอริกก็เลยพยายามจะแพร่ไปที่ฝั่งที่เจือจางกว่าแต่ไฮโดรคลอริกมันแตกตัวใช่ไหมมันคือโปรตอนกับคลอไรด์เพราะฉะนั้นโปรตอนก็อยากจะแพร่ไปทางขวาคลอไรด์ก็อยากจะแพร่ไปทางขวาแต่ว่าโปรตอนมันเล็กกว่า มันเลยเคลื่อนที่ได้เร็วกว่า การเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้เหมือนว่ามันมีโปรตอนอยู่ที่ฝั่งขวามากกว่า เมื่อเทียบกับคลอไรด์ซึ่งมันอยู่ ฝั่งนี้มากฝั่งซ้ายมากกว่าเพราะว่ามันเคลื่อนที่ได้ช้ากว่ามันก็เหมือนกับว่า <coughs> ฝั่งนี้มีประจุบวกฝั่งขวาเนี่ยมีประจุบวกแล้วก็ฝั่งซ้ายมีประจุลบการแยกกันของประจุบวกกับประจุลบตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าศักย์ รอยต่อระหว่างของเหลวหรือว่า liquid junction potential ก็คือ E ห้อย J อ่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ การมี liquid junction potential มันส่งผลเสียยังไงก็คือ มันเหมือนกับว่าเมื่อใดที่มีการเปลี่ยนสารละลายเมื่อใดที่มีการเปลี่ยนสารละลายเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เกิด liquid junction potential เสมอ อันนี้อันนี้เนี่ยซูมจาก reference แบบ electrode แต่จริงๆมันเกิดขึ้นได้ทุกที่เลยนะเกิดขึ้นได้ที่ indicator electrode ก็ได้ แล้วทีเนี้ยสิ่งที่แย่ก็คือ liquid junction potential เนี่ยมันทำนายหรือว่ามันคำนวณได้ยาก คือเราถ้าจะบอกไม่ได้เลยว่า liquid junction potential เนี่ยมัน จะมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะคำนวณได้ จากแค่ทางทฤษฎีแต่ในทางปฏิบัติ สมมติว่าเรามีสารละลายตัวอย่างที่เราไม่ทราบเงี้ยแล้วก็คำนวณไม่ได้ละว่า liquid junction potential เราเรามีอยู่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้น การที่ liquid junction potential มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ย มันเลยทำให้ มันเลยทำให้ E cell ของเราอ่ะ มันเลยทำให้ E cell ของเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นกับ E indicator เพียงอย่างเดียวละ มันเลยทำให้ E cell ของเราไม่ได้ขึ้นกับ E indicator เพียงอย่างเดียวแล้ว มันต้องบวกเทอมของ E J ไปด้วย อืม เพราะฉะนั้นในทางการวัดใน potentiometry เนี่ย เราก็เลยไม่อยากให้มันมี liquid junction potential คือ liquid junction เนี่ยมันเกิดแน่ แต่ว่าเราอยากให้มันเกิดน้อยที่สุด เกิดน้อยที่สุดแถมคงที่ด้วย ทำยังไง ก็คือ เขาใช้สะพานเกลือหรือว่าใช้ salt bridge เขาใช้สะพานเกลือหรือใช้ salt bridge ปกติแล้วถ้าเราซื้อถ้าเราต่อเซลล์ไฟฟ้าเองเนี่ยสะพานเกลือมันก็คือท่อหรือกระดาษกรองอะไรสักอย่างใช่ไหมที่มันชุบ หรือว่ามี สารละลายเข้มข้นเนี่ยมันว่าเข้มข้น สารละลายเข้มข้นของเกลือที่มันเคลื่อนที่ได้เร็วอ่ะเช่น เค ซี แอล คือ เค ซี แอล เนี่ย โพแทสเซียมไอออนกับคลอไรด์ไอออนไซส์มันพอๆกัน มันก็แปลว่าโอกาสที่ศักย์ไฟฟ้ามันจะแยกกันเนี่ยมันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้น liquid junction ตัวนี้มันน้อยอ่าแล้วการใช้ความเข้มข้นสูงเนี่ยมันก็เลยจะทำให้ ค่ามันไม่เปลี่ยนไปมากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเปลี่ยนสารละลายยังไง มันก็จะได้เท่า อี เจ ประมาณเท่าเดิมอ่ะ คือเท่าเดิม คือถ้ามันมี อี เจ แต่ว่ามันเท่าเดิมมันก็ยังโอเคแหละ มันก็เลยจะช่วยในการวัดของเรา แต่ทีเนี้ยเวลาเราทำ electrochem เราซื้ออิเล็กโทรดมาเป็นแท่งๆแบบนี้ครับ ปกติแล้วมันจะมีสะพานเกลืออยู่ในนั้นอยู่แล้วแหละ คนคิด หมายถึงว่าบริษัทเขาก็จะเหมือนกับมีสะพานเกลืออยู่ในนี้อยู่แล้วอ่าเขาถ้าคุณซื้อคู่มือมาคุณก็เปิดดูได้แหละว่าเออตรงไหนของมันคือสะพานเกลือ แล้วเวลาเราซื้อมาแล้วก็อาจจะมีหน้าที่ว่าต้องไปเปลี่ยนสารละลายมันทุกเดือนอะไรเงี้ยอ่ามันก็อาจจะขายสารละลายที่เราต้องติต้องเปลี่ยนแหละก็มักจะเป็นพวกเกลือพวกนี้แหละครับ เค ซี แอล ซึ่งอาจจะซื้อหรือว่าอาจจะเตรียมเองอะไรเงี้ยครับก็ได้ เพราะฉะนั้นในอิเล็กโทรดเนี่ยเราก็มันก็จะมีสะพานเกลือสะพานเกลือตรงนี้มันทำให้ค่า อี เจ ของเราคงที่และมีค่าน้อย มันทำให้ อี เจ หรือว่า E junction ของเราเนี่ยคงที่และมีค่าน้อย เพราะฉะนั้น แม้ว่า E cell ของเราจริงๆ ตอนนี้มันจะเท่ากับ E indicator ลบ E reference แล้วบวกด้วย อี เจ แต่ตอนนี้อ่ะ E reference เราคงที่เราสบายใจละ E junction เนี่ย มันก็คงจะไม่เป็นศูนย์แหละ แต่มันคงที่ พอมันคงที่แล้วเนี่ยมันก็เหมือนเรารวบ e reference กับ E J เข้าไปเป็นเทอมเดียวได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สิ่งที่เราอยากได้กลับมาละก็คือ E cell ขึ้นกับ E indicator เท่านั้น เมื่อ E cell มันขึ้นกับ E indicator เท่านั้นเนี่ยเราก็สามารถพูดได้ด้วยความมั่นใจละว่าเออเนี่ยศักย์ไฟฟ้าของเซลล์ที่เราวัดได้เนี่ยขึ้นกับ analyte ion เราขึ้นกับ analyte ion เราเท่านั้น เพราะฉะนั้น requirement ของการทำ potentiometry เนี่ยก็คืออะไรนะ อีกทีหนึ่งก็คือ reference electrode เราต้องมีความเสถียรใช่ไหมศักย์ไฟฟ้าของมันคงที่ indicator electrode จะต้องเลือกจำเพาะกับไอออนที่เราอยากจะตรวจวัด แล้วก็ทั้งสองเนี่ยควรจะมี salt bridge เพื่อที่จะทำให้ liquid junction potential เนี่ยมีค่าน้อยและคงที่เพื่อที่จะได้ว่า E cell เนี่ยขึ้นกับ E indicator เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการโดยภาพรวมของ potentiometry ซึ่งจริงๆเราเรียนไปแล้วนะ